เราเดินเหรอเรามาจากไหน
เดินอยู่เดินอยู่ตั้ง
คือเดินเราเดินรถอะไรห้าอะไร
เดินเรื่อยๆ
เดินเรื่อยๆเราเล่นยามานี่
เล่น
เล่นยาบา
เราไปหลักเลยไปไหนก่อนดิ
ว่า
เรียกว่าไปไหน
ว่าซื้อหรือว่าคำตัว
โอเคเรายืนยันนะ
ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับดีคาดีดลักรถมาและก็เล่นยากันหลักมาข้างคนทรงหาดใหญ่จอดอยู่หน้าห้องพักหลักมาเฉยเฉยเดินไปเรื่อยๆง่ายๆไม่ต้องคิดไรมากไม่ต้องดาวไม่ต้องบอกเจ้าเสียบลูกแจแล้วก็ขับรอบบานเลย
เรายืนยันนะ บัตรจักรยาน บัตรทะเบียน1 กต 454 มานะ รถจักรยานยนต์ทะเบียน1กต 4554 มีบัตรประชาชนไหม
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ตำรวจสายตรวจสภ.ทุ่งลุงจับกุมนายโอมครับเขาเป็นชาวสีรุ้งหรือว่า LGBTQ ที่ไปลักรถมาขับเล่นครับแล้วก็ถูกจับ
ไม่มีเหรอ ว่าวันที่8 เรา ได้เอารถจักรยาน
เพราะว่าดีดครับดีด
ไปจอดอยู่ มีกุญแจเสียบ
อยู่ดีไม่ว่าดีครับเล่นยาเข้าไปไม่รู้เล่นท่าไหนครับถึงอยู่ไม่ติดดีดครับดีด
ถ้าเรา ลักมาเลยรถ หรือว่า ลักมา เป็นเจ้าของ
ขับรถเครื่องคันนี้ออกมานั่งตัวเอียงเอียงขับเฉียงเฉียงเฉียงไปซ้ายทีเฉียงไปขวาทีครับแถวแถวถนนสันติวิธี2ตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่นะครับชาวบ้านก็แจ้งให้ตำรวจมาแลที่อ๋อว่าเส้นไหนที่มันช็อตและทุกอย่างมันก็ถึงเวลาอันสมควรครับถึงเวลาของมันแล้วรถที่ขับมาเป็นรถ Honda รุ่นเวฟ125
ไอ้รถ ก็จอดอยู่ไหนนะ คนลงรถตู้รถตู้นะ คนลงกาตังติดกันนะ
สีดำทะเบียน1กไก่ต่อเต่า4554 สงขลาแจ้งหายไว้ที่โรงพักหาดใหญ่เมื่อวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาครับหายจากหน้าบ้านย่านถนนทุ่งเสา 2 ในเมืองหาดใหญ่
อ๋อ ของ อะไรก็บอกแต่แถวนั้นแหละใช่ไหม จอดอยู่แถวนั้นใช่ไหม
โดยมีภาพจากกล้องวงจรปิดขณะคนร้ายไปก่อเหตุขโมยรถคันนี้ครับโดยเข้าไปหยิบเอากุญแจถึงในบ้านเลยแล้วก็ยังนั่งชิวๆที่เก้าอี้หน้าบ้านอยู่แป๊บหนึ่งครับแล้วเดินไปขับรถออกไปเหมือนที่นางบอกเลยเดินไปเรื่อยๆหลักเฉยๆดาวก็ไม่ต้องดาวเจ้าก็ไม่ต้องบอกออกรถได้เลยทีนี้ตำรวจชุดปราบปรามโจรกรรมรถสภ.หาดใหญ่ก็ไปรับตัวมาครับพอเห็นหน้าตำรวจบัดหัวเลยเอาแล้วลาวนะน้องนะเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่โอมไปลักรถมาเพราะว่าเมื่อปี66ก็เคยลักรถมาแล้วครั้งหนึ่งครับจอดอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลหาดใหญ่เดินดีดติ้งไปขับรถออกมาเฉยๆเลยครับเพราะว่าเสียบกุญแจคาไว้แล้วก็ถูกจับเพิ่งหลุดมาเมื่อ8เดือนที่แล้วครับนี่ครับภาพวงจรปิดตอนที่ไปลักรถคันก่อนครับแล้วก็ยังบอกกับพี่ตำรวจว่าโอมสัญญาว่าหนเนียนเป็นหนสุดท้ายหนที่สามไม่แล้วไม่รู้เชื่อได้ไหมครับไม่เป็นไรครับเอาไปก่อน2ข้อหาทั้งลักทรัพย์และก็เสพยาอดเล่นสงกรานต์เลยครับแล้วว่าดีติ้งร้อยเลยครับพันนี้
อ๋อ ซึ่งก็นั้น เราเล่นยามานี่
เล่น
เล่นยาบา โอเคเรายืนยันนะ
มันน่าที่เล่นหรอกนะ เดินเดินเดิน เดินไล่ที่ไล่ทางนั้น
เดินไล่ทางเลย
คือเดินเดินอยู่
เดินหารถเดินหารถเพื่อขโมยเลย ใช่ไหม
ไม่ใช่เดิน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 เข้าไปในข้างในในรีสอร์ทเลย
เดินเข้าไปข้างในบ้านเขาเลย แล้วก็ไปเอากุญแจ แล้วก็ไปไขรถเวฟออกไป อ๋อเราเพิ่งออกมาวันไหนได้ ออกมาจากคุกจากรอบที่แล้ว
18 มีนา
8 มีนา
18 สิงหา